กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านอันไกลแสนไกล มีคู่รักชราอาศัยอยู่ ทั้งสองมีแมวจ้ำม่ำที่ซนมาก ชื่อว่าไมโล แต่ไมโลไม่ใช่สัตว์ตัวเดียวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ที่นี่ยังมีครอบครัวหนูขนาดใหญ่อาศัยอยู่ภายในกำแพงด้วย พวกมันจะวิ่งไปทั่วบ้านเพื่อหาอาหาร และระวังตัวไม่ให้โดนไมโลจับได้
รับนะ
ได้แล้ว
ระวังไมโลอยู่ข้างหลังอะ
ทุกครั้งที่พวกหนูออกจากบ้านมาหาอาหาร ไมโลก็เป็นต้องออกล่าพวกเขา โอ้ย ทุกคนอยู่ครบนะ กอนโซล่ะ
ผมอยู่นี่ครับแม่
แล้วเจ้าหญิงลูกแม่ล่ะอยู่หรือเปล่า
หนูอยู่นี่ค่ะแม่
ทีนี้เราก็กินได้ มาเลยลูกๆ
ขณะที่ครอบครัวหนูกำลังกินอาหาร ไมโลก็จ้องมองรังของพวกมันด้วยความระมัดระวัง ลูกๆ หยุดเล่นแล้วรีบกินซะ แต่ทันทีที่แม่หนูพูดเสร็จ ไมโลก็แหย่อุ้งเท้าเข้าไปในรูหนู เขาพุ่งกรงเล็บเข้าไปอย่างรวดเร็ว และสามารถคว้าหางของเจ้าหญิงไว้ได้ ครอบครัวหนูวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างอลหม่าน
ช่วยด้วย เขาดึงหางฉันไว้
ทันทีที่ไมโลกำลังจะกินเจ้าหญิง พอนโคพี่ชายของเธอก็เข้าไปช่วยชีวิตน้องอย่างกล้าหาญ เมื่อไม่ได้กินตามที่หวัง เจ้าไมโลจอมดื้อดึงก็อารมณ์บูดและเดินกลับไปนอนตามเดิม วันต่อมาครอบครัวหนูจึงจัดการประชุมขึ้น
ไม่ว่าเราจะทำอะไร เจ้าไมโลนั่นก็จะเคลื่อนที่อย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง จนเราไม่รู้ตัวเลย
ใช่
จริง
ใช่
ใช่
ด้วย
ใช่
จริงด้วย
จริงด้วย
ใช่
นั่น
นะ
ใช่
น่ะสิ
เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนกัน
ในขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดอย่างหนัก กอนโซก็เกิดความคิดที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา
ฉันรู้แล้ว เราจะติดกระดิ่งที่ปลอกคอของไมโล เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเข้ามาใกล้เรา มันก็จะส่งเสียงกรุงกริงกรุงกริงเตือนให้เราไปซ่อนได้ทัน แผนสุดยอดมาก
แผนนี้ดีมาก
ดีเลยดีดีดี
เลยอะ ว้าว
แม่ก็ชอบความคิดหนูอยู่หรอกนะลูก แต่ว่าจะมีหนูตัวไหนกล้าพอเอากระดิ่งไปติดปลอกคอแมวเล่า
ไม่ใช่ฉันน่ะ
ฉันทำไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวฉันทำเอง
กอนโซ่ มันอันตรายมากนะลูก
ฉันมีแผน
คืนต่อมาพ่อหนูแอบดูเจ้าแมวไมโลในขณะที่มันกำลังทำสิ่งซุกซนประจำวัน ในที่สุดเจ้าเหมียวก็ไปนอน พ่อหนูจึงให้สัญญาณสำหรับเริ่มแผนการ ขั้นแรกหนูตัวหนึ่งไปปิดฝาหม้อที่อยู่บนเตาไว้ เพื่อที่ไมโลจะได้ไม่ตื่นเพราะกลิ่นอาหาร จากนั้นหนูอีกตัวจึงเอาฟองน้ำเล็กๆไปยัดหูแมวเข้าไว้ เจ้าไมโลจะได้ไม่ตื่นเพราะเสียงกระดิ่งที่ปลอกคอ และท้ายที่สุด พ่อหนู แม่หนูและพี่น้องหนูทั้งหลาย จึงช่วยกันค่อยๆหย่อนกอนโซ่ลงไปทางหัวของไมโลด้วยเส้นด้าย กอนโซ่สอดกระดิ่งเข้าไปใต้ปลอกคอของไมโลอย่างระมัดระวัง โดยที่ไมโลไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เมื่อแผนการเสร็จสิ้น ครอบครัวหนูก็รีบกลับบ้านไปทันที และตั้งแต่วันนั้นมาทุกครั้งที่ไมโลพยายามจะล่าหนูตามมุมบ้าน พวกหนูก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งดังมาแต่ไกล จึงสามารถหนีไมโลได้ทัน
ช่างเป็นความคิดที่สมบูรณ์แบบอะ